อ่ะต่อไปเมทริกซ์จัตุรัส เมทริกซ์จัตุรัสก็คือเมทริกซ์ที่มีอะไร นี้หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อะไรประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็คือเมทริกซ์จัตุรัสก็คือมี ถ้าเป็นการหาพื้นที่ก็คืออะไร การหาพื้นที่ก็คือด้านคูณด้าน หมายความว่าด้านนี้สองด้านนี้ก็สองอะไรประมาณนี้นะคะดูตัวอย่างได้ เช่น a เท่ากับลบหนึ่งสองแล้วก็สามลบสามหนึ่งนะคะเมทริกซ์จัตุรัสก็บอกมาแล้วว่าเป็นเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวและจำนวนหลักเท่ากัน ก็คือนี่มีสองแถวแล้วก็มีสองหลักนะคะนี่ก็มีสามแถวสามหลักอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้ก็ให้หา A เมทริกซ์ A เท่ากับลบหนึ่งสองลบสามหนึ่งอะไรแบบนี้ ทีนี้ให้หา a กำลังสอง a กำลังสองหมายความว่าไง a กำลังสองหมายความว่า a คูณ a ค่ะ ก็เหมือนสองกำลังสองคือสองคูณสองสามคูณสามกำลังสามก็คือสามคูณสามก็คือ ตัวที่เหมือนกันคูณกัน เพราะฉะนั้น a กำลังสองนักเรียนก็สามารถเอาเมทริกซ์ A สองอันนี้ที่เหมือนกันมาคูณกันนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้นักเรียนก็เรียนเรื่องการคูณแล้ว พอเรียนเรื่องการคูณแล้ว นักเรียนก็คูณได้เลย ดูได้จากหนังสือหน้า 162 นะคะอ่ะอันนี้เป็นแค่การอธิบายเบื้องต้นว่ามีเมทริกซ์เอกลักษณ์แล้วก็เมทริกซ์จัตุรัสอยู่ด้วยนะคะอ่ะ